สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ นี่นะคะทุกคน เมื่อวานได้อยู่นะสำหรับ3นอยนะคะ4นอยรอแป๊บนะ22นะคะ5502นะ5502ป้าป๋า จ๋า นี่เห็นไหมได้นะคะ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ รอบต่อไปกันเลยนะคะรอบต่อไปนะทุกคน รอบต่อไปนะคะ กาชาดลงก่อนนะคะได้ค่อยได้ไป4นอยนะถ้าสมมุติว่าใครนะอยากได้แนวทางวายอยู่ในกลุ่มเด้อ ใครทำอะไร นะฮะ เนี่ย นี่นะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะทุกคน อยู่นี้คือได้เร็วได้ไวได้แล้วได้ตั้งนานแล้ว <laughs> ได้ตั้งนานแล้ว <laughs> นะคะนี่นะคะ ชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นแหละค่ะ ถ้าให้ลงคลิปก็อาจจะนานหน่อยนะจ๊ะ นะคะ ทำไมปากกาเราเขียนไม่ดีเลยอะ ไม่ชัดอะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้เน้นเยอะมาก ไปตามใบนะทุกคน 58 พัดลม พัดลมแน่ เอาปากกามาใหม่ละปากกาเขียนไม่ดีเลยอ่ะ นี่แจ่มแล้ว นี่ทุกคนดูให้ดีๆนะคะ ชอบตามนะ ไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน นี่นะทุกคน ถ้าไปแค่3กับ2ใช่ไหม3 2 3 6 3 9 2 1 2 5 2 8นะคะถ้าไปเท่านี้นะคะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ถ้าใครนะคะอยากให้ได้แนวทางไว้ก็ในนี้เลยนะคะทุกคนคุ้มมากบอกว่าคุ้มมากๆหุ้นตั้งแต่เช้ายันเช้านะคะ หุ้นวันหนึ่งมีประมาณ ถ้ารวมเช้าเย็นของอะไรเงี้ยประมาณเกือบ ประมาณ50นะ 40-50เนี่ยได้อยู่นะคะคือที่เขามีน่ะเรามีหมดเลยนะคะทุกคนในนี้นะคะใบหนึ่งมี3หุ้นเหมือนเดิมค่ะเหมือนที่ทำลงในคลิปนั้นน่ะ นะคะ ประมาณนี้ คือไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสนะทุกคนนะ ชอบตาม <laughs> ไม่ชอบผ่านสำหรับคนที่ชอบเท่านั้นนะคะคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณที่กดติดตามกดรับชมนะทุกคนนะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าแนวทางของเราเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะคะทุกคนนะแก้วก็ นะ เย็นนี้ก็มาลุ้นกันนะว่าจะเป็นแนวไหนนะคะทุกคนถ้าชอบแค่3กับ 3กับ2ก็ไปได้นะคะทุกคนชอบเด่น1กับ7ก็ไปได้นะคะขอให้โชคดีนะคะเฮงๆนะ